i am going cause I got something to prove I gotta take what I hate move I think of you and all the shit you don't do I don't มาที่แคร์น้ำพานนะครับทำเพื่อสร้างความเย็นพื้นที่ของตำบลนาสารนะครับจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะครับวันนี้ก็ทิบประมาณ5โมงกว่านะครับตอนนี้แครขอให้เวลาสงโรงเย็นนะครับตอนนี้มาชอบหมอลำทั้งวันเลยนะครับสนุกมากนะครับท่านเดที่ไม่เคยมานะครับแนะนาแนะนํานะครับแพร์ําำพานนะครับเีย็นตำบลนาสานะครับว่าง มีเสียงเยอะยมากมายนะครับสูวนน้ำใสนะครับน้ำใสไลหลเย็นเห็นตัวปลาเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามช่องสารพัดจังด้วยนะครับผม